การติดตั้งโปรแกรม Sniff-Log นะฮะภายหลังจากใส่แผ่น ซี ดี นะฮะลงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จะปรากฏหน้าดังกล่าวและกด Enter นะครับ
ขอสัตว์ที่ไม่มีเท้า
ซึ่งระหว่างนี้ผมรอประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
มีเท้าอ่ะเดี๋ยวเป็นเดียว
พอปรากฏหน้าในการเช็ค ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการติดตั้งนะฮะ เราทำการเช็คข้อมูลเกี่ยวกับสคริปต์ภายในแผ่นโปรแกรมนะครับ รวมถึงความไปซี่ของฮาร์ดแวร์นะครับ ถ้าปรากฏหน้านี้จะ รอที่จะทำการ setup ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ปรากฏหน้ายินดีต้อนรับนะฮะ เรากด ต่อไปหรือถัดไปหรือ next นะฮะ กด next นะครับ หรือถัดไปนะครับ เลือกภาษาไทยนะ คีย์บอร์ด กดถัดไปนะครับ ในส่วนตรงนี้เราเลือกพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดนะฮะ แล้วกดถัดไปครับ ถัดมาตรงนี้ในส่วนนี้ใส่ ชื่อผู้ใช้หรือ user username นะฮะ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านหรือ password นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราใช้แนะนำก็คือเกิน แปด ตัวอักษรนะฮะ แต่สมมติน้อยกว่านั้นเนี่ย เราทำการ แจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ให้เขียนคำว่า log นะฮะ log นะครับ log นะครับ log นะฮะ ในส่วนในส่วนของชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ฮะ หลังจากที่เราตั้ง password ต่ำกว่า แปด ตัวอักษรระบบทำการเตือนนะฮะ แต่เราสามารถดำเนินการต่อไปได้นะฮะ ในขั้นนี้ก็คือในส่วนสรุป ในการติดตั้งนะครับ ก็เป็นการเรียบร้อยนะฮะ รอประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะฮะ เมื่อ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระบบก็ทำการขั้นตอนอัตโนมัติต่อไปเนี่ย มาสักหนึ่งนาทีนะฮะ ก็คือค้างหน้าจอไว้นะฮะ และจะปรากฏหน้าจอในการเช็ค ข้อมูลเบื้องต้นและทำการ remove ไฟล์บางไฟล์ออกไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ ระบบจะทำการแจ้งว่าให้นำ ซี ดี ออกนะฮะ ก็เราทำการนำ ซี ดี ออกจากเครื่องครับ กด Enter นะครับ เพราะว่าระบบจะทำการ รีบูต เครื่องขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำการให้ ถ้าสมมติเราไม่นำ ซี ดี ออกเนี่ย ก็ทำการกลับขั้นตอนแรกคือบูตผ่าน ซี ดี นะฮะ แต่อันนี้ก็คือการเป็นการบูตผ่านฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่โปรแกรมที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการหน้าตาในส่วนของโปรแกรมในการเช็ค นะฮะมูล ต่างๆนะฮะ ก็ปรากฏในส่วนของเอ่อให้ล็อกอินเนี่ยเป็นแสดงว่าขั้นตอนในการตั้งเสร็จสิ้นแล้วครับ